จ๊ะเอ๋ วันนี้หนูแต่งตัวสบายๆมาก สบายๆกางเกงช้างรองเท้าลาบูบู แล้วนี่ปีศาจน้อยของกบ ได้มาน่ารักไหม ปีศาจน้อยวันหยุดของเราวันนี้กบจะพาทุกคนไปสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กบจะพาทุกคนไป ร้านของถูก <laughs> ไป ไปกันทุกคน วันหยุดของเราสองคน กบแต่งตัวสบายมากทุกคนสามีกบ คือมันรอแท้ คือมันรอแท้อ้าย
ต้องใส่ไปครับ
ค่ะ นู่นน้ำตก ลาสที่กบจะพาทุกคนไปลอสลาสนี่แหละมันอยู่แถวๆเนี้ยทุกคน โอ้โรงแรมสูงมากเลยนะ อันนี้เช้าอยู่นะทุกคน เวลากบออกไปไหนอ่ะกบส่วนมากกบจะไปเช้าๆเป็นคนที่ชอบแบบว่า <laughs> ชอบออกไปไหนเช้าๆไม่ไม่ค่อยมีคนดีอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว แต่ส่วนมากวันหยุดบางคนก็จะแบบตื่นสายๆ คุณสามีกบนะวันหยุดวันหยุดนี่ ไม่ได้แตกต่างกับวันไปทำงาน วันหยุดนางก็ตื่นเช้า กบก็ตื่นเช้า นู่นอยากมีโอกาสขึ้นไปกินข้าวข้างบนนู่นน่ะเห็นไหมมันจะมีร้านอาหารอยู่ข้างบนนี้ทุกคน แต่พอเข้าไปอ่านดูแล้วเนาะมันก็ มันก็มีสองแบบความรู้สึกชอบกับไม่ชอบเขาก็บอกอาหารมันก็งั้นๆแหละก็ถือว่าขึ้นมาซื้อดูวิวอะไรแบบนี้ไง ใกล้ถึงแล้วเนี่ยไหมทุกคน last R O S นี่ตรงนี้ตรงนี้ Lost นั่นแหละ เมื่อก่อนผมก็เคยมาเดินตรงนี้เสื้อผ้าพวกของแบบของฝากของอะไร เดนนี่ อยู่ซ้ายมือนะ ตรงนู้น ส่วนมากก็ไม่ค่อยมาที่นี่หรอกทุกคน แต่วันนี้แบบว่าเออชวนสามีบอกว่าที่รักเรามา เรามาที่นี่ดีกว่า จ๊ะเอ๋ นี่ไปทุกคน เดินเข้าไปกันเลย โอ้ my goodness
ไม่ได้จะ
คุยมา
ไม่นั่งแหละมาที่มาแกก็พูดภาษาอังกฤษร่วมกันนะ
เออไม่เมื่อกี้เจอคนไทยค่ะทุกคนอยู่ในแคชเชียร์นั่นแหละทีนี้ตอนที่ คุณสามีที่รักโชว์หน่อย แล้วทีนี้เสร็จ อ่าเจอคนกบก็เข็นรถทุกคนเข็นกบกับคุณสามีเข็น ไหน ได้มาเรียบร้อย ได้กี่ตัวไม่รู้ ได้ทั้งหมดกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัว ห้าตัว แล้วก็ลด มันลดด้วยนะทุกคน ลดเพราะว่าอะไรอายุ
น้อย
อายุน้อยก็เลยได้ลดด้วยได้ลดได้ลดราคาด้วยนะทุกคน พอดีว่าก่อนตอนที่จะไปจ่ายตังค์เนาะแล้วก็เข็นรถเข้าไปพอเข็นเสร็จเข้าไปก็ บอกสามีว่าที่รักเอาไม้แขวนเสื้อออกให้เอาเอาเอาออกจากรถเข็นไหมอะไรแบบนี้เขาจะได้เช็คง่ายๆแต่นี้พนักงานบอกว่าคนไทยเหรอคะเหรอ ก็ว่าเอ้าพี่พี่คนไทยเหรอก็สวัสดีกันแล้วก็ คนไทยส่วนมากก็ยกมือไหว้สวัสดีค่ะอะไรแบบนี้เขาบอกว่าไม่ค่อยได้เจอคนไทยเลยค่ะที่นี่อะไรแบบนี้ก็เลยแบบว่าเออน่ารักดี คนไทยเนี่ยนะทุกคน กบว่าเป็นบางคนนะเออเป็นบางคน เป็นบางคนเนาะที่แบบว่าพอเจอคนไทย เจอคนไทยก็แบบได้ยินเสียงคนไทยก็ทักทายกันนะแต่ก็กบก็มีประสบการณ์เหมือนกันที่ได้ยินเสียงคนไทยเหมือนกัน แต่ ประสบการณ์ของกบเนาะจะแบบส่วนมากเจอกบจะเป็นคนถ้ากบได้ยินเสียงคนไทยกบก็จะทักก่อน ถึงแม้ว่าเขาอยากจะคุยหรือไม่อยากคุยก็ไม่เป็นไรแต่จะทักก่อน ก็ บางคนก็ได้ยินเสียงคนไทย บางครั้งไปตลาดได้ยินเสียงคนไทยเหมือนกัน พวกตลาดเอเชียอะไรแบบนี้ ถ้าเขาหน้าตาแบบอะไรเนี้ยกบก็ไม่ค่อยกล้าทัก มีครั้งหนึ่งจำได้ไหมที่ ไปทำไปทำบัตรประชาชนอะเออไปทำบัตรประชาชนที่ ดี เอ็ม วี กบได้ยินเสียงคนไทย น่าจะเป็นพนักงานคนไทยแบบว่าทำร้านอาหารอะไรแบบนี้ไปทำกบก็เจอก็เซฮายกันแบบสวัสดีค่ะอะไรแบบนี้มันก็เออพอเขาบอกว่าได้ยินเสียงพี่คนนี้เนี่ยอยู่ในร้านเนี่ยโอ้ได้ยินเสียงคนไทยรู้สึกดีอะไรแบบนี้เพราะไม่ค่อยได้เจอคนไทยอะไรแบบนี้โอเค ทุกคนเดี๋ยวกบก็จะไปจ่ายตลาดต่อนะไปไปกันค่ะ พูดมากเหลือเกิน แต่ก็ชอบพูดไง เจ้าของช่องชอบพูด แต่สามีไม่ค่อยชอบพูดในกล้องที่สองค่ะหันมา แต่นางบอกมาไม่ชอบ โอเค ต่อไป ตัวที่สามมิกกี้เมาส์หันมาค่ะ ข้างหลังน่ารักมาก กบชอบชอบ ข้างหน้าก็จะเป็นเฮ้ยอะฟอนอ่ะลำก้อย ลำก้อย โอเค
มีบอก
น่ารักหนูชอบ หันมาอีกดิ อ่า น่ารักจังเลย ตัวนี้หนูชอบ ส่วนมากเสื้อผ้าก็จะเป็นกบเลือกดูดิ แค่แปดเหรียญเองอ่าก็จะเป็นส่วนมากก็กบก็จะเป็นคนเลือกเสื้อผ้าให้เขา ตัวที่สี่
Now wait for no woman.
อาหารมาค่ะ
Now wait for no woman.
โอเค ตัวที่สี่ค่ะ ต่อไปตัวที่ห้าค่ะ ตัวที่ห้าค่ะ อุ้ยสวยอ่ะ เป็นรถแข่ง หันมาค่ะ
I I thought
โอ้โห หนูชอบ ส่วนมากเสื้อผ้าไปกบเลือกให้
ฮาร์เลย์ไปฮาร์เลย์แล้ว
ตัวเท่าไหร่
ไปฮาร์เลย์
แปดเก้าเก้าเหมือนกันนะทุกคน หนูชอบ อันนี้ส่วนมากส่วนมากกบเป็นคนเลือกให้เขาหมดแหละเสื้อผ้า
ฮาร์เลย์ ฮาร์เลย์มาไปด้วยกัน
นางเป็นคน นางเป็นคนเลือกเสื้อผ้า
ต่อกัน
นางชอบให้กบเลือกให้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทุกคน นี่ตัวหนึ่งกบซื้อมาทั้งหมดห้าตัวใช่ไหม นี่ตัวหนึ่งแต่เป็นสีน้ำเงิน กบซัก ซักแล้วมาตากเอาไว้ นอกระเบียงบ้าน แต่อยากบอกว่ากบไม่ได้ซักตัวนี้ ตัวนี้สิบห้าเหรียญ กบไม่ได้ซักของเกส เพราะว่ากบจะใส่ สามีบอกว่าไม่เอา รู้สึกว่ามันอึดอัด นางไม่ชอบ กบก็เลยว่า โอเค เธอไม่ชอบฉันจะเอา กบก็จะใส่ oversize หน่อย ตัวนี้ก็กลายเป็นของกบนะคะทุกคน เดี๋ยวมันก็แห้งทุกคน เพราะอากาศมันร้อน ซักมือ ซักมือแล้วมาผึ่งเอาไว้ จริงๆ จริงๆ บางที่นะเขาไม่ให้ ให้ ให้ตากเสื้อผ้านอกระเบียงนะ แต่เราตากแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็เข้าบ้าน เพราะว่าอากาศที่นี่ร้อน พอร้อนแล้วมันตากแป๊บเดียวก็แห้ง ชอบตัวนี้มากเลย ไปหาซื้อของผู้หญิงไม่มี ไม่เข้าใจ โอเคค่ะ